ค่ะขณะนี้นะคะเทพศิรินทร์ขบวนพาเหรดกำลังจะเดินผ่านท่านประธานนะคะสำหรับ มาสคอตของเทพศิรินทร์นะคะอาจารย์สุริยันคืออะไรบ้างคะ
สำหรับตัวมัสคอตที่น่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ในสนามทักทายผู้มีเกียรติที่เคารพเนี่ยก็คือรำเพยแมนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับรำเพยแมนหน่อยครับ ก็เป็นการประยุกต์นะครับนำดอกรำเพยซึ่งเป็นดอกไม้ประจำโรงเรียนนะครับ ส่วนขบวนพาเหรดนะครับเฉลิมพระเกียรตินะครับแสดงถึงพระอัจฉริยภาพทางด้านการเกษตรนะครับ แสดงถึงพระอัจฉริยภาพด้านการเกษตรนะครับที่ได้แก้ไขปัญหาความยากจน และเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรไทยให้มีความอยู่ดีกินดี ด้วยโครงการในพระราชดำริมากมายนะครับอาทิเช่นโครงการฝนหลวง นะครับโครงการหญ้าแฝกแล้วก็ทฤษฎีเกษตรแผนใหม่ ก็ทำให้พระสกนิกรของพระองค์นั้น ก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับมีความ สุขอย่างพอเพียงนะครับตามแนวพระราชดำริของพระองค์ท่าน
นะครับแล้วก็เป็นการคิดสร้างสรรค์ของพี่น้องชาวจตุรมิตรนะฮะทั้ง4สถาบันนะครับที่ได้คิดขึ้นมา ว่าเราจะทำอะไรกันให้กับพระองค์ก็ออกมาในรูปภาพทั้ง4โรงเรียนที่ โชว์ให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ และยังมีเครื่องร่อนนะฮะเครื่องร่อนนะครับไม่ได้มาขอฝนนะฮะ ทางโรงเรียนเทพศิรินทร์ก็เอาเครื่องบินบังคับนะฮะ เครื่องบินบังคับ ขนาดเล็กนะครับ จำลองเครื่องบินของพระองค์ท่านเคยทำ
ครับเครื่องบินอันนี้นะครับ
ฝนเทียมนะครับฝนเทียม แต่อันนี้ไม่มีฝน
ก็เป็นการจำลองนะครับโครงการฝนหลวงนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพก็ไม่ต้องเป็นกังวลว่าเครื่องบินจะบินมาชนเราหรือเปล่าเพราะว่า
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับโอ้โห นี่คือ ความเป็นไทยของเราชาวจตุรมิตรนะครับ
คนที่บังคับเครื่องบินนี้นะครับก็ได้รับรางวัลชนะเลิศของทวีปเอเชียนะครับเป็นประเภทเยาวชนนะครับ
ไม่เคยหวั่นไหว จตุรมิตรของเราหนึ่งเดี ยว ท้องฟ้างดงามสดใส
และสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากนะครับ
ทอแสงประกายสวยงามสีสันเป็นประกายสายรุ้งยังทอดไปไกลแสนไกล
นั่นคือขบวนของกองยาวนะครับ กองยาวอาจารย์ครับ เดี๋ยวนี้จะหายากมากนะฮะกองยาว นะครับ ซึ่งทางสี่สถาบันก็พยายามฝึกของไทยไว้
เป็นโลกที่พวกเรา
นะครับ
นั้นแต่งแต้มระบายความฝัน
อย่างเช่นอัสสัมชัญ อาจารย์รู้ไหม โรงเรียนฝรั่งแต่มีการสอนโขนนะครับ
พลังแห่งใจ จะมุ่งไปสู่หนทาง
อ๋อสุดยอดเลย